เดี๋ยวนี้เราก็กำลังย่างมาแล้วก็พอดีเห็นคนอยู่เรือนนั่น อยู่เพิ่นอยู่เพิ่น
มีเพียงอะไรของมันปาเลยช่วงนั้น
ขอสัมภาษณ์ได้เด้อ
เอออืมมี
สินค้าที่ว่านิยมใช้อยู่ในเรือนเราเป็นสินค้าของไทยน่ะมันมีแม่นหยังแด่
เออ
คนขี่รถไทยกับขี่รถจีนไปต่างกัน ถ้าว่าผู้สาวคนเดียวไปเราก็หล่อพอสมควรแล้ว แต่ว่าถ้าว่าเขาเป็นรถไทยเราเป็นรถจีนไปนี่ ผู้สาวแบบบ่แนมหน้าเราเลยนะ
เสื้อ เสื้อไทย ส่ง ไทย กางเกงในก็กางเกงไทยเด้อ สบายดีท่านผู้ชมหมดทุกท่านเนาะกะมื้อนี้เราจิมาสำรวจหรือว่าสัมภาษณ์ประชาชนเราว่าความนิยมในการนำใช้สินค้าของลาว เอ้ยบ่แม่นของลาว ความนิยมในการสิน ความนิยมในการนำใช้สินค้าของไทยอยู่ในลาวเรานี่มันมีหลายหรือว่ามีน้อยส่ำใดกะไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวนี้เราก็กำลังย่างมาแล้วก็พอดีเห็นคนอยู่เรือนนั่น อยู่เพิ่นอยู่เพิ่น เราก็เลยว่าสิเข้าไปขอสัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ความร่วมมือกับเราบ่ก็ลองไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง ขอสัมภาษณ์แหน่ <laughs> เราสิสัมภาษณ์แต่คนที่ว่าเขาเจ้าให้ความร่วมมือนะ อะ ขอสัมภาษณ์แหน่ว่า สินค้าอยู่ภายในเรือนเรานี่ที่เรานิยมใช้สินค้าไทยนี่มันมีแม่นหยังแด่ ไล่มาให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้แฮ่งดี
ก็ ก็มีหลายอยู่ <laughs> มีหลายอยู่มีแป้งโน่แถวใสในครอบครัวก็มียาทุแขวมี <laughs> มีรถไถนา มีรถจักรขี่ <laughs> มีหม้อแกงมีถ้วยมีหม้อก็แม่นของไทยส่วนหลายแหละ <laughs> พอแล้วที่
แม่นแหละ <laughs>
พูดอะไรแล้ว <laughs> ของไทยก็มีหลายเนาะ
ตัวนี้นะก็เป็นสินค้าที่ว่าเขาเจ้านิยมใช้อยู่ในเรือนของเขาเจ้าหั้นว่ามันมีแม่นหยังแด่ ก็หมดแล้วบ่หรือว่ายังมีอีก
หมดเหรอ
<laughs>
มีเครื่องเงินดูมันมีอันปุกว่าปุกเฮือนมีปูนมีเหล็กมีกระเบื้องมี <laughs> สิแพ็คมีช่างนี่ดูแม่นของไทยหมด
ก็รวมๆแล้วเครื่องหอเครื่องเรือนเกือบทุกอย่างก็คือเป็นสินค้าที่มาจากไทยทั้งเกือบทั้งหมดว่าซั่นซะเนาะ ก็เดี๋ยวเราสิไปสัมภาษณ์ผู้ต่อไปกันว่า เขาเจ้าสิคิดเห็นแบบใด
บ่เข้ากับเหลียวดิ
อันนี้บ่
อ่านน่ะสู้ไหม
มีเวียกบ่
มีเพียงอะไรของมันปาเลยช่วงนั้น
ขอสัมภาษณ์ได้เด้อ อ่า สินค้าที่ว่าเรานิยมใช้อยู่ในเรือนเรานี่มันมีแม่นหยังแด่
อืม <laughs> มันก็มีหลายอย่างเนาะ คือเป็นต้นแม่นแฟ้บแม่นสบู่จั่งนี้เราก็เอามาแต่ไทยหมดเนาะ คือว่าจักรหยิบจั่งนี้ อันนี้ก็สั่งมาแต่ไทยคือกัน เป็นสังกะสี เป็นกระเบื้อง เป็นรถไถ เป็นรถจักรหยังจั่งนี้ก็เป็นของไทยหมดเนาะ
จักรนี่แม่นของไทยอยู่บ่
แม่น ของเอาของไทยแต่ว่ามันจะมาจากอันอิหยังที่ว่าอันก็บ่รู้คือกันเขาผลิตแต่ว่าอันอันนี้ไปเอามาจากไทยนะ สั่งผ่านไทยมา จักรหยิบจักรแซกเป็นที่ปั๊มกระดุมเป็น เป็นมีดแก๊ปมีดหยังจั่งนี้ เป็นอันเครื่องใช้เกี่ยวกับการตัดหยิบจั่งนี้มันจะเป็นของไทยหมดเนาะ
มีแม่นหยังอีก
เป็น <laughs> มีโทรศัพท์ มี มี <laughs> เตารีดเตาหยังก็เป็นของไทยหมดเลย ส่วนหลายจะเป็นของไทยเนาะ เครื่องที่เราใช้ทุกมื้อนี้
มีหยังอีก
พอแล้ว
ต้องมี
<laughs> มันต้องมี คิดบ่ออกแล้ว
<laughs> อ่า ตัวนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแม่ค้าตัดเครื่องหั้นเนาะว่าสิ่งที่เขาเจ้าใช้หั้นมันมีแม่นหยังแด่ เราก็สิไปสัมภาษณ์ผู้ต่อไปอีก เพราะว่าหลายคนหลายความคิดเห็นก็อาจสิบ่คือกันเนาะ ก็ที่อยู่นี่ก็เป็นพี่ๆน้องๆกันทั้งหมดล่ะที่ว่ามาเต้าโฮมกันอยู่นี่เนาะ ก็บัดนี้ก็
โอ้ยิงว่าช่างอะมีช่างว่านี่ยิงก็
ฮะ สินค้าที่ว่านิยมใช้อยู่ในเรือนเราเป็นสินค้าของไทยน่ะมันมีแม่นหยังแด่
เอออืมมี เออมีก็ปุ๋ยหว่านนาก็แม่นของไทยรถ
อยากจะตายไหม
เออรถไถนาก็แม่นของไทยแม่นกระเบื้องก็ได้เอาจากไทยมาเออโหอาหารแล้วแม่นถ้วยบวงหยังก็จากไทยมาหมดอันใดก็โอ้พอแล้วนะนะ <laughs> ยังก็ช่างว่าคือนะว่าวันหน้าค่อยว่ากัน
<laughs> ไล่ไปเลย
ก็มีช่างว่าดูเออตู้ใส่เครื่องให้ช่างก็แม่นของไทย
สบายดีได้มาดีเลย
เออแม่นผ้าห่มเครื่องนอนช่างก็ได้เอาจากไทยมาหมดในก็อ่ะ
เป็นเครื่องนุ่งเครื่องหยังก็ของไทยหมดเนาะ
เออเครื่องนุ่งก็ของไทยเออซื้อของจากไทยมาหมดในก็เด้ดินปูเฮินนั่นก็แม่นหมดแหละกะโหลช่างก็แม่นของไทยจากไทยหมดอืมได้ก็อืมแล้วยังก็ไปช่างว่าวันหน้าวันหน้าจะมี
ก็อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเสียงความคิดเห็นเนาะ
ไม่แล้วมันมีได้
เราก็สิไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งเนาะ เพื่อว่า เพื่อบ่ให้คลิปมันยาวเกินไป เราสิสัมภาษณ์ประมาณ สามสี่ คนเนาะ ก็คนสุดท้ายที่เราจะสัมภาษณ์ สบายดี
โอ้สบายดี
<laughs> ขอสัมภาษณ์เด้อ
เจ้าเจ้า
อยู่ภายในเรือนเราหรือว่าอยู่ บ้านอยู่เมืองเฮานี่ก็มีการนิยมกันใช้สินค้าไทยอยู่บ่ แล้วก็นิยมใช้อันนิยมใช้หลายหรือว่าน้อยส่ำใดอ๋อ
โอ้ สำหรับข้าพเจ้านี่ คันเว้าเรื่องสินค้าไทยนี่ถือว่าสุดยอดเลยเดะ คืออยู่เรือนของข้าพเจ้านี่เกือบส่วนหลายก็คือเกือบฮอดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซะเอา
โอ้
ใช้สินค้าไทย
ถือว่ามีการนิยมใช้กันหลายพอสมควรเนาะ
หลายพอสมควร เฉพาะบ้านบ้านเรานี่ก็สมควรแล้ว มาเบิ่งตัวอย่างอยู่เรือนเราก็ได้ ตั้งแต่เทิงพู้นแหละ กระเบื้องนี่ อ่า นี่เขาเอิ้นเป็นเพ เป็นเพดานเนาะ อ่า เพดานก็ได้มาจากไทย แล้วก็สังกะสีนี่ เรือนเรานี่ก่อนจะเป็นเรือนก็ได้ไปสั่งสินค้าจากไทยก็คือเหล็กเส้น ตั้งแต่เหล็กเส้น เหล็กตะปู อ่า เหล็กลวด มาแปลงเรือน แล้วก็ได้ส่ำนี้แล้วก็คือมาจากของไทยส่วนหลาย แล้วก็เครื่องใช้ อ่า จะเป็นเครื่องใช้ในครัวเนาะ อ่า แป้ง แป้งนัวหรือว่าผงชูรสหั้นนะ อ่า บ่วง ช้อน ถ้วย ชาม หยังต่างต่างได้มาจากไทย แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องอาบน้ำเนาะ จะเป็นยาสีฟัน ไม้สีฟัน สบู่ แล้วก็แฟ้บซักเครื่อง หรือว่าสบู่ฝุ่นหั้นนะ และอีกอย่างเครื่องใช้ที่เป็นพาหนะในการสัญจร รถไถนานี่แม่นอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่บ้านเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ อ่า ใช้รถไถนา แต่ว่ารถไถนานี่แม่นได้มาจากไทย เพราะว่าของไทยนี่ อ่า บ้านเรายอมรับว่ามันดี ใช้ได้หลายปีเดะ รถจักรก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าใฝ่ฝันที่สุดอยากขี่รถไถ
แล้วทุกมื้อนี่รถจักรที่ใช้นี่คือรถจักร
ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้รถจักรจีนอยู่ แต่ว่าถามมันดีบ่ ดี แต่ว่าคันไปเทียบกับหมู่ที่ขี่รถจักรไทยนี่ หมู่ก็ถือว่าคักกว่า แล้วก็ขี่ก็นิ่ม แล้วก็ดีกรีเขาก็สูงกว่าอีก
อ๋อ
เวลาไปลมผู้สาวนี่ คนขี่รถไทยกับขี่รถจีนไปต่างกัน ถ้าว่าผู้สาวคนเดียวไปเราก็หล่อพอสมควรแล้ว แต่ว่าถ้าว่าเขาเป็นรถไทย เราเป็นรถจีนไปนี่ ผู้สาวแบบบ่แนมหน้าเราเลยนะ และความใฝ่ฝันก็คืออยากขี่รถไถนำเพิ่น
อ๋อ
ในชีวิต
ก็คือเหตุผลที่ว่าคนลาวนิยมใช้สินค้าไทย เหตุผลหลักๆก็ที่เขาเจ้าเว้านำกันมาก็คือ สินค้าไทยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็คนลาวยอมรับเนาะ เหตุผลหลักๆ ก็
แม่นล่ะแม่นล่ะ
ขอบอกขอบใจนำทุกๆท่านที่ให้สัมภาษณ์นำเนาะ
จ้าๆๆ
ก็คลิปนี้เนาะ ก็หลังจากที่ว่าสัมภาษณ์จบไปหมดแล้ว เราก็สิมาเบิ่งตัวของเรานี่แหละว่าความนิยมมันมีส่ำใดนะนี่ เสื้อ เสื้อไทย ทรงไทย กางเกงในก็กางเกงไทยเด้อ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้า สิเป็นคลิปใดนั้นก็หรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ทางลุ่มนี้ได้เนาะ แล้วเราสิไปเฮ็ดคลิปนั้นตามความต้องการท่าน ขอบใจสำหรับการติดตามรับชม สบายดี。